สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ สวัสดี เอฟ ซี อีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง รวมไปถึง สวัสดี เอฟ ซี ช่อง YouTube และก็ Facebook Fanpage ดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอนนะครับ มือกล้องช่อง ดีเจสาวน้ำยืนนะครับ เดินทางมาฮอดตลาดนัดมารวยนะครับ ที่ตำบลโพ อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมานะครับ มาฮอดเห็นโดมหม่องนี่เคยเห็นในช่อง YouTube ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่หม่องนี้เคยมา แต่ว่าช่วงนั้นมันเป็นเสดิร์ดแบรนด์บ่หรือ หรือมินิคอนเสิร์ตจำบ่ได้นะครับสำหรับตลาดนัดมารวยหม่องนี้นะครับ นี่นะครับ ตรงข้ามกับวิทยาลัย วิทยาลัยเทคโนโลยีนะครับ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะครับ วิทยาลัยเทคโนโลยีอาชีวนครราชสีมานะครับ โอ้ ที่กว้างขวางดีตัวลาเนาะนะครับ ที่กว้างขวางดีนะครับมื้อนี้นะครับ แล้วก็หม่องตลาดนี่มันเป็น เป็นโดมเนาะนะครับหม่องนี้เป็นโดมนะครับตลาดเป็นโดมนะพามาเบิ่งบรรยากาศในตลาดแล้วก็สิพาไปเบิ่งบรรยากาศ บริเวณที่จะตั้งเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาแลงนี่นะครับ พี่น้องโคราชมาม่วนนำกันเด้อนะครับบ่มีฝนเด้อนี่นะครับ พื้นที่ก็พื้นที่ดีเหลือเกินพี่น้องมื้อนี้นะครับ โอ้ ด้านหน้านะครับ ด้านหน้า เป็นตลาดใหม่เนาะนะครับ พี่น้องนะครับ ด้านหน้าพุ่นน่ะเนาะนะครับเพิ่นกำลังกำลังลงเวทีนะครับ มาไวตัวละทีมงานตั้งเวทีก็มาไวอยู่เนาะนะครับ เมื่อคืนอยู่ที่สุวรรณภูมิร้อยเอ็ดนะครับสองร้อยกว่าโลสองร้อยสามสิบโลนะครับ จากเมื่อวาน <laughs> โอ้ทีมงานก็พากันนอนสนั่นเลยพี่น้องนะครับนะ พู้นนะครับหม่องตั้งเวทีนะครับ รถบงรถบัสเข้าไปข้างในหมดแล้วนะครับ หาง่ายอยู่ดอกพี่น้องติดทางใหญ่เลยนะครับ ติดทางใหญ่เลย ตลาดนัดมารวยตำบลโพธิ์นะครับ อำเภอเมือง จังหวัดนมนะครับ นครราชสีมา พ่อค้าแม่ขายก็คือสิขายดีละมื้อนี้เนาะนะครับ ในตลาดนะครับ บรรยากาศร้านค้าร้านขายก็มาตั้ง หลายห้างแล้วนะครับ รอบนอกนะครับที่ ตามสาวน้อยเพชรบ้านแพงมานะครับ ที่จอดรถก็กว้างครับมื้อนี้บ่ต้องย้านเลยนะครับเรื่องที่จอดรถนะครับ ติดทางใหญ่ต่างหากนะครับ ติดทางใหญ่นะครับ สะดวกสบายเลย มาม่วนนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ใครอยู่ดอกคนมีมีโดมให้นะครับนี่ เป็นมีโดมให้ทีมงานก็พอได้พักได้ผ่อนกันเนาะ มีโดมให้มีห้องน้ำให้นะครับ แนวอยู่แนวกินกะโอ้แมงแมงแมง ผู้ใดมักแมงนะครับ แมงทอดนะครับแมลงทอด ก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือก็มี สถานที่เพิ่นก็ เป็นตลาดใหม่เนาะพี่น้องเนาะกำลัง ก่อสร้าง หลายเลยนะครับ แต่ว่าอีกบ่โดนนี่ คันเรียบร้อยเบิดแล้วนี่ก็เป็นตาเบิ่งอยู่เด้ตลาดนัดมารวยนี่นะครับ โอ้ สนามดีนะครับวันนี้นะครับ เอาแล้วทีมงานกำลังขนของลงกันสนั่นพรั่นพรึงเลยนะครับ ทีมงานตั้งเวทีนะครับตอนนี้ กำลังขนของลงนะครับ เมื่อกี้เบิ่งไลฟ์สดของสาวน้ำยืนถามมา บอกว่าทั้งโคราชเป็นจั่งใดอากาศเบิ่งที่ละโคราชนะครับ แดดดีแฮงนะครับพี่น้อง แดดดีดีนะครับ เพิ่นถามว่าดีจั่งใดนะครับ แจ่มใสนะครับ อากาศแจ่มใสเออเนาะ <laughs> อากาศแจ่มใสนะครับมื้อนี้นะครับ บริเวณกว้างขวางแฮงพี่น้องนะครับนี่ สนามก็ดีนะครับ เป็น เป็นหิน เป็นหินคลุกเนาะนะครับ โอ้ ไอ้การใช่นั่นนะออกล้อคือกันล้อกระไดนะครับ เป็นหินคลุกนะครับ ทีมงานก็เริ่มขนของลงจากรถแล้วก็เตรียมตัวตั้งเวทีนะครับนี่นะครับ เตรียมตัวตั้งเวทีนะครับ แดดดีดีนะครับพี่น้อง ถามมาว่าแดดดีบ่นะครับ ข้างป่าอ้อยตัวนี้ ติดป่าอ้อยเลยนะครับนี่นะครับ
สวัสดีครับ
ไปสวัสดีครับ ก็ได้เสื้องามแท้
โอ้งามแล้วเสื้อลูกสาว
<laughs>
เพิ่นอาจ
แดดดีขนาดเลยมื้อนี้ มาม่วนนำกันเด้อพี่น้องเด้อมาแลงนะครับ ตลาดนัดมารวยนะครับ ตำบลโพธิ์ อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมานะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพง เต็มวงนะครับ วงใหญ่นะครับ แสงสีเสียงยิ่งใหญ่อลังการ พร้อมโชว์เด็ดๆนะครับ พร้อมโชว์ใหม่ๆนะครับ เป็นจังใดพี่น้องทั้งโคราชนะครับ หลังจากที่ได้เบิ่งทั้ง เอ่อ มื้อนั้นเนาะนะครับ อยู่ตลาดเทิดไทยนะครับ มื้อนี้มาเบิ่งอยู่ตลาดนัดมารวยนะครับ มาม่วนนำกันหลายๆเด้อนะครับ จั่งพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะนะครับสำหรับคลิปนี้ทีมไทยนะครับ พาไปชมบรรยากาศหาแนวอยู่แนวกินก่อนนะครับ สวัสดีครับ